ไปดูทางด้านกรมทางหลวงร่วมกันกับจังหวัดนครราชสีมาค่ะ ก็เตรียมที่จะรับมืออุบัติเหตุบนมอเตอร์เวย์ในช่วงเทศกาลนี้นะคะ ก็คาดว่าน่าจะมีคนใช้รถใช้ถนนบนถนนมิตรภาพมากกว่า ห้า ล้านคันทีเดียว ซึ่งตำรวจทางหลวงได้จัดเจ้าหน้าที่กว่า สามร้อย คน พร้อมกับมอนิเตอร์ทางลอยฟ้า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ ที่บริเวณทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองมอเตอร์เวย์หมายเลข หก หรือ เอ็ม หก สายบางปะอินนครราชสีมา ช่วงกิโลเมตรที่ สิบห้า ริมเขื่อนลำตะคอง ตำบลหนองสาหร่าย อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา นายสราวุธทรงศิวิไลอธิบดีกรมทางหลวง พร้อมด้วยนายวิเชียรจันทระโนไทย ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาได้จัดซ้อมแผนจำลองเหตุการณ์รับมืออุบัติเหตุในช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่กำลังจะมาถึงโดยมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง อาทิ ศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต ห้า ตำรวจทางหลวงนครราชสีมา หน่วยกู้ชีพโรงพยาบาลปากช่อง โรงพยาบาลสีคิ้ว หน่วยกู้ภัยฮุกสามหนึ่งนครราชสีมา หน่วยกู้ภัยพรหมธรรมสีคิ้ว และหน่วยกู้ภัยสว่างวิชาธรรมสถานปากช่อง ได้เข้าร่วมฝึกซ้อมการช่วยเหลือผู้ประสบอุบัติเหตุโดยมีการวางแผนประสานงานระหว่างหน่วยงานต่างๆ เพื่อให้เกิดความพร้อมในทุกด้าน ก่อนที่จะมีการเปิดการทดลองใช้ทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองมอเตอร์เวย์หมายเลข หก หรือ เอ็ม หก สายบางประอินนครราชสีมา ช่วงอำเภอปากช่องสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมา ระยะทาง สามสิบหก กิโลเมตรค่ะ
นายสราวุธทรงศิวิไลอธิบดีกรมทางหลวงกล่าวนะคะว่าขณะนี้ในพื้นที่มีความพร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่จะเปิดให้บริการเต็มที่ ดังนั้นช่วงวันหยุดยาวสงกรานต์ สิบ วัน คาดว่าจะมีการใช้รถใช้ถนน บริเวณถนนมิตรภาพทั้งขาเข้าและขาออกรวม ห้า ล้านคัน หรือเฉลี่ยวันละไม่ต่ำกว่า ห้าแสน คันต่อวัน ถ้าเปิดบริการจะช่วยแบ่งเบาปริมาณการจราจรบนถนนมิตรภาพได้วันละไม่ต่ำกว่า สี่ถึงห้าหมื่น คันค่ะ
ขณะเดียวกันค่ะก็ได้จัดเจ้าหน้าที่จากสี่ภาคส่วนค่ะ ได้แก่เจ้าหน้าที่กรมทางหลวง ตำรวจทางหลวง ตำรวจจราจร อาสาสมัคร และชุดกู้ภัยเตรียมกำลังไม่ต่ำกว่า สามร้อย คน คอยบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพื่ออำนวยความสะดวกในการเดินทาง และคอยช่วยเหลือเมื่อเกิดกรณีเหตุฉุกเฉิน หรืออุบัติเหตุต่างๆ ซึ่งเจ้าหน้าที่ สามร้อย คนได้จัดไว้ประจำจุด แบ่งเป็นจุดเข้าออกฉุกเฉินทั้งหมด เจ็ด จุดโดยห้ามประชาชนเข้าออกในจุดที่ไม่ได้เปิดบริการ ยกเว้นมีเหตุฉุกเฉินขึ้นมาจริงๆค่ะ นอกจากนี้นะคะ มีจุดบัญชาการทั้งหมด สาม จุด มีกล้อง ซี ซี ที วี ติดตามเส้นทาง สิบ ตัว และติดกล้องที่บริเวณเรือนจำคลองไผ่เพิ่มอีก แปด ตัว รวมทั้งหมด สิบแปด ตัวค่ะ
ส่วนการจัดการจราจรนั้นนะคะ เบื้องต้นก็มีการกำหนดไว้ค่ะ ว่าจะเปิดให้บริการวันที่ เก้าถึงสิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะเป็นรูปแบบการจัดเดินรถทางเดียวหรือว่า วันเวย์ นะคะ แบ่งเป็นขาออกกรุงเทพวันที่ เก้าถึงสิบสาม เมษายน สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบสี่ จากถนนมิตรภาพเข้าสู่มอเตอร์เวย์ โดยรถจะวิ่งตามถนนมิตรภาพ ก่อนขึ้นสะพานบริเวณศูนย์พักพิงสุนัขจรจัดนครชัยบุรินทร์ประมาณกิโลเมตรที่ หกสิบห้า ถนนมิตรภาพ พื้นที่บ้านหนองไผ่ล้อม ตำบลหนองสาหร่าย อำเภอปากช่อง ให้ชิดซ้ายไปตามเส้นทางกลับรถใต้สะพานมอเตอร์เวย์ จากนั้นออกจากมอเตอร์เวย์ที่ช่วงทางต่างระดับสีคิ้ว โดยถ้าไปจังหวัดชัยภูมิเนี่ยจะต้องขับตรงไปอีก หกร้อย เมตรนะคะ ชิดขวาเพื่อที่จะกลับรถที่กิโลเมตรที่ สี่บวกแปดร้อย ทางหลวงหมายเลข สองศูนย์หนึ่ง เพื่อไปจังหวัดชัยภูมิ ขณะเดียวกันก็สามารถใช้ทางหลวงหมายเลข ยี่สิบสี่ เดินทางไปจังหวัดนครราชสีมาและบุรีรัมย์ได้ค่ะ
ส่วนขาเข้ากรุงเทพมหานครวันที่ สิบสี่ถึงสิบเก้า เมษายนค่ะ ก็ให้ขึ้นถนนมอเตอร์เวย์ที่ต่างระดับสีคิ้ว มาลงบริเวณศูนย์พักพิงสุนัขจรจัด บ้านหนองไผ่ล้อมตำบลหนองสาหร่ายอำเภอปากช่อง เพื่อเข้าสู่ถนนมิตรภาพที่กิโลเมตร หกสิบห้า ต่อไปซึ่งเป็น เอ่อ ซึ่งตอนนี้ค่ะเป็นห่วงในเรื่องของการใช้ความเร็วนะคะ เพราะว่ามอเตอร์เวย์เนี่ยเป็นเส้นทางที่มีสภาพดีมาก
ค่ะ
แล้วก็เป็นถนนใหม่ด้วย ไม่เคยใช้งานมาก่อน ดังนั้นก็ต้องขับขี่กันอย่างระมัดระวัง ต้องใช้ความเร็วตามที่กฎหมายกำหนด โดยติดตั้งป้ายเอาไว้ที่ แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ แต่ว่าในช่วงเทศกาลรถมีจำนวนหนาแน่น โดยเฉพาะในช่วงลำตะคองถึงสีคิ้ว จะใช้ความเร็วเฉลี่ยอยู่ที่ ยี่สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้น แต่ถ้าใช้เส้นทางถนนมอเตอร์เวย์แล้ว อาจจะใช้ความเร็วได้แค่ ห้าสิบถึงหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และช่วงที่รถวิ่งน้อยอย่าใช้ความเร็วสูงค่ะ
นอกจากนี้นะคะทาง ท่านสราวุธเนี่ยนะคะก็ท่านก็ทางท่านอธิบดีกรมทางหลวงนะคะท่านก็ย้ำด้วยนะว่าการเปิดให้บริการจะอนุญาตให้เฉพาะรถยนต์สี่ล้อเท่านั้นเช่นรถเก๋งรถกระบะและขอความร่วมมือด้วยนะห้ามนั่งหลังกระบะเพื่อความปลอดภัย
ค่ะ
ส่วนรถบรรทุกและรถจักรยานยนต์ไม่ให้ขึ้นนะคะห้ามขับขึ้นโดยเด็ดขาดนะคะทั้งนี้ขอความร่วมมือผู้ที่ใช้บริการเส้นทางดังกล่าวห้ามจอดรถลงมาถ่ายรูปหรือลงมาทำธุระต่างๆเด็ดขาดเพื่อความปลอดภัยแล้วก็เป็นระเบียบในการบริหารจราจรค่ะแน่นอนจุดตรงนี้สวยนะคะเป็นถนนที่สวยมากนะคะ
อืม ค่ะ
ซึ่งก็ต้องเตือนกันละค่ะสวยมากไม่ควรที่จะจอดรถลงมาถ่ายรูปนะอันตรายค่ะเพราะว่าแต่ละคันนี้ก็ต้องต้องต้องใช้ความเร็วในการสัญจรนะคะ
ใช่ค่ะ อืม